สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชม ฝายน้ำล้นนะครับ ฝายโรงเรียนไกรภักดีนะครับ ถนนทางเข้านี่จะเข้าทางห่างข้างๆโลตัสนะครับ พี่น้อง ข้างๆโลตัสศรีสะเกษครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ว่าตอนนี้น้ำลดหรือยังนะครับ ฝายโรงเรียนไกรภักดีอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ทางเขานี่จะลำบากเนี่ยนะครับ พี่น้องครับ ทางเข้าฝายโรงเรียนไกรภักดีนะครับ สมัยก่อนเขาทางโรงเรียนใดนะครับ ตอนนี้ทางโรงเรียนเพิ่น ทำกำแพงแล้วนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นทำกำแพงแล้วก็เลยเขาทั้งนนบ่ได้แล้วมีกำแพงกันนะครับ ต้องมาเขาทั้งข้างๆโลตัสนะครับ โอ้ยังมีเสียงน้ำไหลอยู่ครับ อาจจะมีน้ำอยู่ครับโอ้ ไปได้บ่เนี่ย เอาละครับพี่น้องครับมาถึงแล้วครับตอนนี้ ฝายโรงเรียนไกรภักดีนะครับ หรือว่าฝายน้ำล้น ไกรภักดีนะครับ พี่น้องครับ เป็นจังไดได้บ่ ปลาบ่ท่านกินบ่ อันปลาบ่ท่านติดอยู่บ่บ่ท่านมากินเหยื่อบ่ คนมาตกปลาอยู่นี่นะครับ พี่น้องครับเห็นมีคนตกปลาอยู่คนหนึ่งนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับฝาย โรงเรียนไกรภักดีอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นฝายกัน ลำห้วยแหดนะครับ พี่น้องครับฝายกั้นลำห้วยแหดนะครับ ก็ไหลไปทั้งบนแล้วครับพี่น้องครับลำห้วยแหดก็ไหลไปลง ห้วยสำล้านนะครับ พี่น้องครับ ทางนี้ก็มาพุ่นแล้วครับทางบ้าน พูดแล้วครับ มาทางบ้านกุดงงมาทาง ห้วยแหดมาทาง โนนแก่พุ่นแล้วครับ พี่น้องครับ ยังมีน้ำอยู่นะครับ พี่น้องครับ ยังมีน้ำไหลอยู่ ข้อมูลมื้อนี้นี่วันที่ 17นะครับ พี่น้องครับวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ฝาย น้ำล้นโรงเรียนหลังโรงเรียนไกรภักดีอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องยังมีน้ำอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ